วันนี้พาไปรู้จักกับพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามีเงินเยอะแต่ไม่รวยสักที หรือ เงินก็มีนะแต่เก็บไม่อยู่ พฤติกรรมของคนรุ่นใหม่นี้เรียกว่าพฤติกรรม HENRY ค่ะ จริงๆแล้ว HENRY เนี่ยแพร่หลายมานาน ศัพท์คำนี้แพร่หลายมาตั้งแต่ปีคศสองพันสาม หรือว่าปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยนิตยสาร Fortune ของสหรัฐอเมริกา พูดถึงพฤติกรรม HENRY ของคนรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย มี ห้า ข้อหลักใหญ่ๆสำหรับผู้ที่มีพฤติกรรม HENRY ก็คือมีรายได้สูงกว่ารายได้เฉลี่ย หรือมากกว่า หก หลักขึ้นไปนั่นเอง และคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนที่ไม่คิดเยอะเรื่องของการใช้เงิน อยากได้อะไรก็ซื้อเลยทันที บางทีรองเท้าสีเดียวแบบเดียวเนี่ย สิบคู่รวดก็ซื้อได้นะคะ ไม่มีเงินเก็บ มีเยอะใช้เยอะ แทบจะเดือนชนเดือน แล้วก็ไม่วางแผนการเงิน มองการเงินในระยะสั้นๆ ชอบสินค้าและบริการที่ หรูหรา มีอะไรใหม่ๆก็จะต้องได้ เพราะจะต้องอินเทรนด์อยู่เสมอ นี่คือพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็นพฤติกรรม HENRY HENRY ย่อมาจาก H E N R Y หรือ High Earner Not Rich Yet นั่นเองนะคะ มาเมืองไทยของเราบ้างค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมามีการสำรวจเรื่องของการออมของคนไทย ปรากฏว่ามีแค่ หนึ่งในห้าของประชากรเท่านั้นที่ เห็นความสำคัญเรื่องของการออม ส่วนสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อายุเฉลี่ยประชากรไทยผู้ชายอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสี่ ผู้หญิงอยู่ที่อายุ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า เป็นอายุเฉลี่ยของประชากรนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเรามีเวลาทำงานประมาณ สี่สิบ ปี ถ้าเริ่มจากอายุ ยี่สิบ เพราะเกษียณที่ หกสิบ หลังจาก หกสิบ จะต้องมีเงินใช้ต่อจนถึงอายุเฉลี่ยนี้ ถ้านับเฉลี่ยนะคะ ก็จะต้องมีเงินใช้ สิบสองถึงสิบแปด ปีขึ้นไป นี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องกลับมาตระหนักถึง พฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ที่ว่านี้ ซึ่งพฤติกรรมนี้กระจายไปทั่วโลกว่าทำไมคนรุ่นใหม่ใช้เงินมือเติบ คนรุ่นใหม่ทำงานมีรายได้สูงแต่ไม่มีเงินเก็บแล้วก็ไม่รวยสักที เมื่อไม่มีงานก็ไม่มีเงินทันที อันนี้เป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าพฤติกรรม HENRY วันนี้ก็นำมาฝากกันนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ เมื่อเรารู้จักกับพฤติกรรม HENRY แล้วจะเคยเป็นหรือไม่เคยเป็นมาก่อนก็ตาม วันนี้เราก็ยังคงจะต้องสู้ต่อไป เพราะสถานการณ์ของโลกนั้นถาโถมเข้ามาทำให้เราต้องต่อสู้ดิ้นรนกันต่อไป เป็นกำลังใจค่ะ ในทุกทุกสถานการณ์เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ